อ๋อ กดวิดีโอมา
กดแล้ว
ให้เลยลองดู ไปด้วยมั้ง ไปแล้วไปแล้ว รอนะ ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่งเล่นสายรอ สาม สาม อะไรวะ นายลองเปิดปล่อยฟรีดิมันออกวะ เม็ดพังเลยเมื่อกี้
ไม่โดนละ
รอมาลองดิพลาดก็พลาด อ้าวไอ้เหี้ยใช่อีก ใช่ไหมนะ มันไหมคันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก็ออก ลอกทะเลสักอย่างเฮ้ยอย่าไปกลัว นายรีบหมุนรีบหมุนเลยรีบหมุนรีบหมุนมันเข้ามันเข้ามานี่มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ มันเข้ามันเข้า ไปเลยยาวเลยยาวเลยเข้าเร็วเข้าเร็ว เข้าเร็วนะ เออมาแล้วไอ้ใหญ่นี่ว่ะ ใหญ่ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ อันนี้มานี่มาหายหกหนึ่งเนี่ย ได้ได้ โอ้โหทำไมมันมีแต่ตัวนี้วะ
เกี่ยวสายพวกหนึ่งนะ
เดี๋ยวมาไหนต้องมานี่มานี่ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันมีแต่ตัวแค่นี้วะ ไอ้เหี้ย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตั้งหน่อยนึงนะ ทำไมมันแรงอย่างวะ ลากมันเอาเอาขึ้นมาเลยก็ได้ไอ้หกหนึ่งเอาไว้ก่อน ไอ้เหี้ย เละเลยไอ้สัตว์ อุ้ยมือบังกล้องซะแล้ว เอาวันแล้วมันไม่ใช่แต่แสดงว่ามันติดแล้วนะ
อืม
มันติดแล้วแต่มันมุดเข้าไป นะต้องอ้อมเอาเอาไอ้ดูอ้อม ไอ้เหี้ย มันมันหน่อยนะ
อืม
แต่ตัวมันเล็กไปหน่อยว่ะ
อืม
เอาสายกู เฮ้ย เออ เอาเอานะเอาไอ้ดูขึ้นมา กระเปียก โอ้ไซส์สองเลยล่ะสองขีด สองขีดพอเลย เออสองขีดพอแล้วไม่แรงเลยแล้วแม่งแดกคันเดิมด้วย
แม่งกินคันเดียวคันเดิม
ครีมอยู่ในกล่องอ่ะสองอันเลยเพิ่มมา ไอ้ แล้วแบบงัดแม่งกินมันดึงไม่ออกเว้ย มันดึงคันนี้ไม่ออก เมื่อกี้มันเข้ามันเข้าไอ้นี่เข้าก่อนนี้ ดีเมื่อกี้มันไม่ติดนะ เอากระสอบขึ้นมาขังใหม่นะ เมื่อกี้มันก็เข้า มัดแล้วจะแกะออกได้ปะ ปลดออกมายังอ่ะ มันไหม พอเหยื่อคันนี้มันจะดูเหมือนแรงปลามันเยอะ ได้กินอยู่คันเดียว
อืม ตั้งนานเรียก
ว่าเห็นไอ้นี่เม็ดมันขึ้นปับ แล้วก็มันก็แอบแล้วก็หยุดแล้วก็ปล่อยแม่งเลย รอบนี้ตีไปเถอะง่ายแค่นี้ หยุดหน่อย แล้วตัวมันอ้วนอย่างนั้นนะสั้นๆไงก็รู้
อืม
เออตัวเล็กด้วยนะ
ไม่ได้เอา gripper
เข้าไหนวะ
อืม
โอ้โห
แสดงว่ามันเข้าไอ้นั่นแล้ว
มันติดตั้งแต่ที่เบอร์ส่งรอบแรกแล้วนะ ถ้าเราสวนเลยก็น่าจะติดตอนแรก
ก็ลองไงเอ๊ะมันแปลกๆวะ
ไม่ก็ตัวที่มัดแขวนไหนแหละ แล้วไอ้นี่ไงตอนแรกมันแอบ ก็ปล่อยแม่งเลยถือดิถือโชว์ดิ อ่ะครับ ใส่สวยใส่กระสอบเลย เฮ้ยมีไม้แล้วไม่เป็นไรเยอะแยะ กระสอบมันเล็กไปเปล่าของรัฐ โอ้ กิโลเนี่ย สวยงาม